สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อจิ๋มครับ ชื่อจริงชื่อ น้องจิมมิโกะครับ
ผมชื่อโตโน่ครับ หรือเรียกผมสั้นๆว่าโตครับ
ชื่อกว่าครับ
ได้แต่พิมพ์คำว่ารักเอาไว้ไม่เคย
เสียงมันดีไปว่ะ
กล้าส่งไปสักครั้ง เพราะกลัวฉันกลัวสะเทือน ความเป็นเพื่อนกันที่มี
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่า
ครับพี่
เพลงของใครอ่ะ
เพลงของเซนเดอะสตาร์ครับพี่
เซนไหนวะ
ไม่เคยได้ยินเลย
พี่ครับ เพลงเขาดังมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องรู้จักน้ำแข็ง เอ เอฟ ไหม นี่มึงไม่รู้จักเหรอ มึงมาอยู่ไหนมา โอ้ย ตั้งแม่งต่อ
พี่อยู่กรุงเทพปะครับเนี่ย
อ้าว
โอ้ย
คนตีนี่หว่า
ได้
โอเคพอ
โอเคครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงมันดีไปเว้ย
ชื่อไม่มีใน Google พกมือถือไม่มีกล้อง แต่แค่เธอเลี้ยวมองก็สุขโคตร เกิดมากินแต่เกาเหลาไม่มีเส้นอย่างใครเขา แต่ถ้าเธอควงแขนจะรอเรา วักฮุกวักฮุกวักฮุกดีไหม
เฮ้ยน้อง เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อน เพลงใครอ่ะ
ผมแต่งเองครับพี่
ถึงว่าเดี๋ยวไม่เคยได้ยิน
ก็ผมแต่งเองผมฟังคนเดียว พี่จะได้ยินได้ไงนะครับ
โอ้โห
อีกดอก เฮ้ยน้องๆแต่ว่าไอ้กีตาร์ที่เอามาด้วยเนี่ย มันไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ผมดีดลมครับ ผมดีดไม่โดนเส้นครับ
อ๋อ
นักร้องเนี่ยถือกีตาร์ดีดกีตาร์เนี่ยมันจะดูเท่ครับพี่
เฮ้ยแต่พี่คิดว่าแบบน้องโอเคว่ะ พี่ชอบว่ะ
ผมไม่ชอบพี่
ดีใจป่ะ
ดีใจโคตร
ดีแล้วไอ้ตรงเมื่อกี้ส่งมันได้เว้ย
I'm spending money like a water, got fast stack. Right at the top of my game, now you can match that. Better than better, ooh, fresher than fresher, ooh. Thanks a couple thousand man, what you say? Hey, twenty-four coupe, rich mobile, where the boys at? Fifty cat, take it back. Hot girls in the back, attach me like magnet. Can't you see that? Go ahead, check my swag, number one and only.
เออครับ
เพลงน้องเนี่ย เนื้อหาดีนะ มันมีความจริงใจอยู่ในบทเพลงอ่ะ พี่ฟังในอิ่มเอมใจมากเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ว่าเพลงน้องแปลว่าอะไรวะ
ก็มันก็เหมือนฝอยๆอะไรไปเรื่อยครับ
อ้าว นี่มาฝอยให้กูฟังเหรอ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่สี่คนอ่ะได้ปรึกษากันแล้วนะว่า พี่จะให้ใครเป็นสมาชิกใหม่ในวงของพี่นะ อืมอืม
มาใหม่
เฮ้ย นี่กูออกไม่ถึงอาทิตย์นี่มึงออกวงใหม่เหรอ มึงจะหาสมาชิกใหม่ เพื่อจะมาลบล้างตัวกู ไอสัตว์มึงทำไม่ได้หรอก กูเนี่ยเว้ยเด็กแนว
I know you want me, you know I want you.
เทียบกูไม่ได้สักตัว ฮะ มึงดูดิ เนี่ย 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 สู้ไม่ได้อะสู้ไม่ได้ ไอ้น้อง ถ้ามีอะไรเดือดเนื้อร้อนใจ ไปหาพี่ได้ เอานำบัตรพี่ไป อืม เก็บไว้ดีแล้วโทรหาพี่
ไปเลยมึงรีบไปเลย
ไปเลย
คือแม่ง
พี่ตกลงกันแล้วว่าจะเลือกใคร ตกลงพี่เลือก
เจม
เฮ้ยก็เพราะพี่อ่ะชอบ
เจม